ครับก็สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับของวันเสาร์ที่ 22 มีนาคม 2568 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวน 3 เล่มนะครับ โดยทั้ง 3 เล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กผานไถนะครับ ขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ด้ามและฝักทำจาก ไม้ประดู่นะครับ รัดไหวปอกเก้าสวยงามนะครับเป็นด้ามไม้ประกบนะครับ นี่นะครับ นี่3เล่มนะครับผมสวยงามมากนะครับโดยรายละเอียดของมีดนะครับ เล่มที่1นะครับซ้ายมือเล่มนี้นะครับ ใบมีดยาว10นิ้วนะครับ ด้ามยาว 4.6 นิ้วท้องกว้าง 2.5 นิ้วนะครับ สันกกหนา 5 มิลนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ มีดเหล็กผานไถนะครับ สวยงามมากนะครับ เล่มที่2นะครับ ใบมีดยาว 9.6 นิ้วนะครับด้ามยาว 5 นิ้ว ท้องกว้าง 2.2 นิ้วสันกกหนา 5 มิลนะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากนะครับผมเหมาะสำหรับพกพานะครับ เดินป่านะครับหรือเอาไว้ติดครัว สับหั่นเนื้อนะครับ ปาดผลไม้นะครับหั่นผักนะครับ เล่มที่3นะครับใบมีดยาว 9.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 5 นิ้วท้องกว้าง 2.2 นิ้วสันกกหนา 5 มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับนี่ก็สวยงามมากเหมือนกันนะครับผมนะครับ โดยทั้ง3เล่มนะครับน้าป้อเสนอขายในราคาเล่มละ750 บาทพร้อมส่งนะครับราคาเล่มละ750 บาทพร้อมส่งนะครับ750 บาทพร้อมส่งนะครับผมจากปกติราคา 1,100 บาทนะครับผม ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับบอกว่ามีดสวยงามมากนะครับ สวยงามมากแล้วก็ใช้งานได้ดีมากนะครับใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับ ลูกค้าก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าสวยงามเกินราคามากๆนะครับ งานละเอียดมากนะครับผมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ 0639845673 นะครับ 0639845673 นะครับ ทาง ID Line ก็ 0639845673 นะครับผม ฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจด้วยนะครับแล้วก็ Facebook น้าป้อชัยภูมินะครับแล้วก็ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับผม